นิยายเรื่อง หัวใจหวนรัก ตอนที่หนึ่ง ความรักสำหรับใครหลายคนนั้นอาจเป็นการได้ครอบครองอีกคน แต่สำหรับเขาแล้วมันคือการเสียสละ ยอมเป็นฝ่ายเจ็บเพียงคนเดียว แทนที่จะต้องเจ็บทั้งสามคน จากวันนั้นมาจนถึงวันนี้ ปองภพคิดว่าตัวเองตัดสินใจถูกแล้ว ทุกคนมีความสุข ตัวเขาเองก็เช่นกัน ถึงลุงหมอจังเลยค่ะ คิดถึงค่ะ ไม่ใช่ถึงนะ ปองภพหัวเราะเล็กน้อย เมื่อเห็นใบหน้าจิ้มลิ้มของเด็กน้อยเด่นหลาบนหน้าจอโทรศัพท์ สักพักมันถูกย้ายไป คงเพราะว่าสิตากลัวว่าจะคุยกันไม่รู้เรื่อง วันนี้แต่งตัวสวยเชียว จะไปไหนกันเหรอครับ แอบเห็นเจตรินกำลังเดินจูงมือพี่พลิกเข้ามาพอดี เดาได้ว่าไม่กี่วินาทีต่อมา แก้วหูของเขานั้นคงต้องทำงานหนักแน่ๆ หา ไปหาคุณปู่ค่ะ ลุงหมอ คิดไว้ไม่มีผิดเพี้ยน เมื่อเจ้าตัวแสบ วิ่งแจ้นมาบังทุกคนพร้อมกับหมุนตัวโชว์ให้เขาดู พลิกหล่อสู้ลุงหมอได้หรือเปล่าครับ หล่อสิ หล่อกว่าลุงเยอะเลย เมื่อไหร่ลุงหมอจะพาพลิกไปปั่นจักรยาน ไอ้แสบ เมื่อเช้าพ่อก็เพิ่งจะพาเราไปปั่นมาไม่ใช่หรือยังไง เสียงเข้มๆของเจตรินดังขึ้น แม้มองไม่เห็นเจ้าของเสียงก็ตาม พ่อไม่ให้พลิกซ้อนท้าย พ่อให้พลิกปั่นเอง แล้วพ่อก็เดินตาม มันก็ต้องเป็นแบบนั้น พลิกต้องปั่นให้เป็น ไม่ใช่จะมานั่งซ้อนอย่างเดียว ระหว่างนี้ก็ฝึกเอาไว้ เวลาลุงหมอมา พลิกจะได้ปั่นให้เขาซ้อนท้ายยังไงล่ะลูก ทั้งเจตรินและวาสิตา ไม่ได้ตามใจลูกจนเกินเหตุ ซึ่งนับว่ามันเป็นเรื่องที่ดี เด็กน้อยทั้งสองยามถูกขัดใจ จะไม่ค่อยงอแงสักเท่าไหร่นัก เทียบกับเด็กในวัยเดียวกันแล้วที่เขาเคยเห็น ถ้าพลิกปั่นคล่องแล้ว ลุงหมอจะกล้าซ้อนท้ายพลิกหรือเปล่าครับ หนูซ้อนค่ะหนูซ้อน ลุงหมอซ้อนเองครับ แต่ตังโอยังซ้อนไม่ได้ รอให้โตกว่านี้ก่อนนะ เหลือบมองนาฬิกาแล้วก็ส่งยิ้มให้ทั้งสี่คนอีกครั้ง อาทิตย์หน้า ลุงหมอจะไปหานะ แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้แหวนจะเตรียมของโปรดให้นะคะ เด็กๆ สวัสดีลุงหมอเร็วลูก วางสายไปด้วยใบหน้าที่เปื้อนไปด้วยรอยยิ้ม ไม่ได้พูดคุยกับหลานทั้งสอง ทั้งวาสิตาและเจตริน กลายเป็นคุณพ่อและคุณแม่ที่แสนจะมีความสุข ส่วนเขากลายเป็นลุงหมอที่รักของพี่พลิกและน้องตังโอ เด็กชายวีรกร และเด็กหญิงเวทกา คนตั้งชื่อก็คือเขานั่นเอง ตอนแรกคุณปู่ของเด็กๆจะเป็นคนตั้ง แต่ท่านเปลี่ยนใจมอบหน้าที่นี้มาที่เขาเสียอย่างนั้น แน่นอนว่าเขาเลือกวาแหวน ซึ่งเป็นชื่อเล่นของวาสิตาที่เป็นตัวนำหน้า วีรกรเป็นบ่อเกิดแห่งผู้กล้าเขาอยากให้หลานปกป้องคนที่รักได้ส่วนเวทกาคือความเฉียบแหลมผู้หญิงสมัยนี้ควรจะเป็นแบบนั้นหลานสาวตัวน้อยต้องเติบโตไปอย่างสวยงามเปิดใจรับใครสักคนบ้างนะหมออย่าหาว่าผมเห็นแก่ตัวเลยนะเพียงแต่ผมยังรู้สึกไม่ดีผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่อยากเห็นหมอมีความสุขเหมือนกันแหวนเองก็ยังคงเป็นห่วงเรื่องนี้อยู่ผมเองก็อยากมีเหมือนกันครับแต่มันยังหาไม่เจอหน้าคนใกล้ๆตัวก็อย่ามองข้ามนักเลยอย่าเป็นเหมือนผมเลยนะครับเอาไว้ถ้าเจอแล้วจะรีบรายงานเลยก็แล้วกันวันนั้นคงเป็นวันที่แหวนดีใจมากที่สุดโทรศัพท์ราคาแพงโดนยัดใส่กระเป๋ากางเกงก่อนที่ร่างสูงจะลุกขึ้นพร้อมกับคว้าแก้วกาแฟมาติดมือไปด้วยทุกท่วงท่าและอิริยาบถของชายหนุ่มนั้นตกอยู่ในสายตาซุกซนของใครบางคนโดยที่คุณหมอไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป นั่นน่ะเหรอผู้หญิงที่ทำให้เขาอกหักจนเศร้าไปนานหลายปีแม้จะมองหน้าไม่ชัดสักเท่าไหร่แต่ก็พอเดาได้ลางๆว่าสวยพอตัวเหมือนกันเหมือนจะมีสามีและลูกถึงสองคนไม่รู้ว่าปองภพคิดอะไรของเขากันแน่ถึงได้ทำร้ายตัวเองด้วยการวิดีโอคอลไปแบบนั้นมันไม่ต่างจากการเอามีดปลายแหลมๆกรีดเข้าหัวใจตัวเองถ้าเป็นเธอนะอะไรที่ทำร้ายหัวใจอะไรที่ทำให้เจ็บปวดเธอจะไม่เดินหน้าเข้าหามันเด็ดขาดแต่เธอจะหลีกหนีหนีไปให้ไกลแสนไกลไม่อยากคุยไม่อยากมองหรือแม้แต่เดินเฉียดเข้าใกล้ ชาทำอะไรอยู่น่ะหายเพลียแล้วเหรอนรีการถอนสายตาจากร่างสูงที่เดินออกไปไกลลิบหันมามองอาตัวเองที่ยืนกอดอกแล้วเลิกคิ้วเหมือนสงสัยอะไรบางอย่างชานอนกลางวันมากไม่ได้หรอกค่ะปวดหัวจะตายแล้วมายืนหลบมุมอะไรอยู่ตรงนี้เหล่มองหมอละลอลอเหมือนจะเห็นแวบๆว่าปองภพเพิ่งจะเดินออกไป ไม่ใช่สักหน่อยหญิงสาวตอบอุบอิบปฏิเสธไปแต่แก้มใสกลับละเลือกขึ้นส่วนคนมองได้แต่อมยิ้มหนักใจหากว่านรีการเกิดชอบปองภพขึ้นมาจริงจังกลัวว่าหลานตัวเองจะผิดหวังคนนั้นน่ะหมอป้องพยาบาลหมายปองกันแทบจะครึ่งโรงพยาบาลเลยนะ จริงๆชารู้จักเขาค่ะปลายนิ้วเรียวเกี่ยวผมตัวเองเล่นเมื่อนึกถึงเรื่องราวในอดีตเมื่อหลายปีก่อนไม่คิดว่าจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งอดภูมิใจไม่ได้ที่ปองภพได้เป็นหมออย่างที่ชายหนุ่มวาดฝันเอาไว้ว่ายังไงนะประภัสสาถึงกับส่งเสียงในลำคอเธอไม่รู้มาก่อนก็คงจะไม่แปลกเท่าไหร่เพราะนรีการไม่ใช่หลานแท้ๆของเธอมารดาของหญิงสาวเพิ่งจะแต่งงานกับพี่ชายของเธอเมื่อหลายปีก่อนยังไงกันเล่าให้อาฟังหน่อยสิก็ เหล่มองพนักงานคนอื่นๆที่พยายามเงียหูฟังจนต้องพยักพเยิดหน้าให้รพัสสาดูท่านจึงแซงไอเสียงดังจนพวกนั้นเดินเลี่ยงไปอีกทางชากับเขาเคยคบกันเมื่อสมัยเรียนนะคะแต่มันก็นานแล้วเธอกำลังศึกษาอยู่มัธยมปลายส่วนเขาอยู่มหาวิทยาลัยปองภพเป็นรักแรกของเธอและยังทำให้ฝังใจมาจนถึงตอนนี้นั่นก็เพราะว่าคนที่ถูกบอกเลิกก็คือเธอยังไงล่ะด้วยเหตุผลที่ว่าเขายังไม่พร้อมที่จะมีความรักอยากทุ่มเทให้กับการเรียนก่อนอาจจะยังเด็กควบคุมอารมณ์ไม่ได้เท่าไหร่ถึงได้ร้องไห้ฟูมฟายจนน่าอายแต่มันก็น่าโกรธอยู่หรอกนะเพราะไม่กี่เดือนต่อมาก็ได้ยินว่าเขาไปคบกับลูกสาวคุณหมอจากโรงพยาบาลใหญ่เท่ากับว่าเหตุผลที่เธอโดนบอกเลิกมันเป็นเรื่องโกหกทั้งเพ แล้วเขาจำได้หรือเปล่าล่ะนรีการส่ายหน้ายิ้มยิ้มอ้าวชาไม่ได้แสดงตัวออกไปเขายังไม่เห็นชานะคะและถึงจะเห็นก็ไม่รู้ว่าจะจำกันได้หรือเปล่าเล่าให้ละพัสสาฟังก็เหมือนกับลากไส้ตัวเองที่เข้าหาผู้ชายก่อนได้ยินมาว่าเขาเกือบจะได้แต่งงานเหรอคะแสดงว่าแอบสืบมาแล้วล่ะสิท่าก็ได้ยินพนักงานเขาพูดกันตอนที่เขามาสั่งกาแฟน่ะเสียงหวานตอบเสียงแผ่วพลางหลบสายตาเสมองไปทางอื่นกลัวว่าจะโดนจับได้แต่มันก็คงจะไม่ทันเสียแล้วเมื่อหญิงสาวเปิดเผยชัดเจนเสียขนาดนี้พระพัสสาหัวเราะร่วนนึกเอ็นดูหลานนอกไส้ของตัวเองนรีการเป็นคนน่ารักไม่เจ้าคิดเจ้าแค้นเป็นคนสดใส ทำให้คนรอบข้างพลอยมีความสุขไปด้วยหญิงสาวเพิ่งจะกลับมาอยู่ที่นี่หลังจากลาออกจากงานที่กรุงเทพเนื่องจากมารดาของเจ้าตัวรวมถึงพี่ชายของเธอนั้นบอกให้กลับมาอยู่ที่นี่หลายต่อหลายครั้งสงสัยชาเริ่มจะอิ่มตัวแล้วค่ะเบื่อรถติดเบื่อความเร่งรีบของคนเมืองกรุงไปไหนก็ต้องใช้เวลาเป็นวันๆบนท้องถนนไม่อยากให้แม่บ่นด้วยเดี๋ยวคอจะแห้งไปก่อนเดี๋ยวเธอแม่คะเดี๋ยวชาวิ่งไปเอาน้ำให้ก่อนนะดูสิคะอาภัสแม่จะบ่นชาอีกแล้วยังคิดอะไรกับเขาอยู่หรอฝ่ามือบางรูปศีรษะถุยได้รูปเวลาที่คิดอะไรอยู่นั้นนรีการมักจะแสดงออกทางสีหน้าและแววตาทุกอย่างเป็นคนที่ไม่มีความลับไม่คิดร้ายต่อใครแต่ก็ใช่ว่าเป็นคนที่ยอมให้ใครรังแกได้ง่ายๆเขาเป็นรักแรกของชาค่ะอาภัสตั้งแต่นั้นมาชาไม่เคยรู้สึกชอบใครอีกเลยค่ะคงเพราะในสายตาของเธอแล้วปองภพเป็นผู้ชายที่ดีพร้อมไปเสียทุกอย่างจนทำให้ผู้ชายที่เข้ามาจีบเธอเทียบไม่ติดเลยด้วยซ้ำดีพร้อมในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเรื่องหน้าตาหรือฐานะแต่หมายถึงนิสัยใจคอและการดูแลเอาใจใส่คนรอบข้างต่างหากช่วงเวลาที่คบหากันเขาไม่เหมือนแฟนแต่เป็นเหมือนพี่ชายที่คอยดูแลน้องสาวเสียมากกว่า ทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คอยเตือนให้ทำการบ้าน ให้อ่านหนังสือในช่วงใกล้สอบ เล่าให้ใครฟังมันอาจจะตลกขบขัน ใครๆก็มีรักแรกหรือ puppy love กันทั้งนั้น ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตัวเอง ถึงยังได้ฝังใจกับรักครั้งแรกในชีวิต อาก็ลืมบอกไปเลย อาต้องไปรับขนมหน้า ฝากเฝ้าร้านก่อนนะ แค่นี้ก็รู้คำตอบแล้วว่า คนตรงหน้ายังมีใจให้กับอดีตคนรัก รภัสสาไม่คิดจะเอ่ยปากเตือนหลาน คิดว่าคงไม่ได้เจอกันนาน พอกลับมาเจอกันอีกที วันเก่าๆก็เลยย้อนกลับเข้ามา ทำให้คิดถึงก็เท่านั้น ปล่อยเวลาไปสักพักมันอาจจะดีขึ้น ได้ค่ะ รับผ้ากันเปื้อนมาสวมใส่ เธอว่าจะลองให้รภัสสาสอนชงกาแฟไปพลางๆ ไม่คิดว่าการมาช่วยท่านที่ร้านในวันนี้ จะทำให้พบเจอกับปองภพ ผู้ชายที่เป็นรักแรก และรักครั้งเดียวของเธอ หากเจอกันอีกครั้ง เขาจะจำเธอได้หรือเปล่านะ ผู้หญิงที่โดนเขาตำหนิหน้าดุๆ ยามแอบกินขนมตอนที่ต้องทำการบ้าน จะจำเธอได้ไหม ว่าครั้งหนึ่ง เธอเคยได้รับบาดเจ็บ และเขาก็เป็นคนช่วยเหลือมาโดยตลอด จะจำเราได้หรือเปล่านะ จบไปแล้วนะคะ กับหัวใจหวนรักตอนที่หนึ่ง เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน คุณหมอปองภพของเราเนี่ย จะจำนางเอกของเราได้หรือเปล่า ยังไงก็ฝากติดตามตอนต่อๆไปด้วยก็แล้วกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยอาจจะสั้นไปสักนิดนึงนะคะ ยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วย แล้วก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนไป ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงๆนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนอ่าน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามด้วยนะคะ เจอกันตอนหน้านะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับการติดตามมากๆเลยนะคะ